สวัสดีค่ะสำหรับเด็กๆที่ต้องกักตัวอยู่กับบ้านนานๆในช่วงโควิด-19 นี้นะคะ ก็อาจจะกินเยอะไปหน่อย แล้วก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลย ร่างกายเราก็อาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม วันนี้เราก็มาออกกำลังกายกันดีกว่า ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ก็คือเชือกกระโดดนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกบ้านก็น่าจะมีติดบ้านอยู่แล้ว สำหรับใครที่เพิ่งหัดกระโดดใหม่ๆนะคะ กระโดดแรกๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ก็ให้ทำเป็นเซตละประมาณ 30 ครั้ง พัก 1 นาที ให้ได้วันละประมาณ 100 ครั้งขึ้นไป คนที่เก่งแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็น 50 ครั้งนะคะ เซต 50 ครั้ง
โอ้ยให้มันต่อเนื่องหน่อยจ้านักกีฬา
เอาให้ได้ไม่ต่ำกว่า 100 ครั้งต่อวันนะคะ ถ้าเราเก่งแล้วเราก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงเซตละ 100 ครั้ง ทำสัก 5 เซตก็ได้ 500 ครั้งต่อวันแล้วนะคะ นี่ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วส่วนสูงของน้องๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และอย่าลืมเรื่องอาหารการกินที่ต้องกินอาหารให้มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ขอให้กักตัวอย่างมีความสุขกันนะจ๊ะทุกคน